ครับ สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา เข้าสู่การเรียนการสอนในหน่วยที่สิบนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยในการเรียนการสอนที่เราจะใช้ ในการทำธุรกิจชุมชนของเรานะครับ ในหน่วยนี้นะครับ เราจะ เรียกว่าเป็นโปรโมชั่นนะครับ ในการส่งเสริมการตลาดเนี่ย กับการธุรกิจชุมชนจะต้องให้ความสำคัญกับโปรโมชั่นนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นเนี่ยเป็นตัวทำให้ ธุรกิจชุมชนเนี่ยอยู่ในตลาดได้ยาวที่สุด แล้วก็สามารถเพิ่มยอดขายได้ อธิบายก่อนนะฮะ ตลาดได้ยาวที่สุด เราเคยเห็น โออิชิหรือเราเคยเห็น อิชิตันถูกไหมฮะเขาได้ มีโปรโมชั่นตลอดเลยถูกไหมฮะมีการแจกทอง มีการให้เดินทางต่างประเทศ มีการให้เงินล้านอย่างเงี้ยนะครับโปรโมชั่นพวกนี้เป็นเรื่องของกลยุทธ์นะครับ ในยุคตลาดแข่งขันอย่างสมบูรณ์เนี่ย เป็นเรื่องของการตลาดที่เราจะต้องมอง การแนวคิดการส่งเสริมการตลาดที่เราจะต้องผลักดันให้เกิด ธุรกิจชุมชนนะครับ ในการส่งเสริมการตลาด ให้เกิดความก้าวหน้าทางธุรกิจ อาจารย์จะโชว์เคสว่าในการที่เราจะทำการตลาด แบบ ส่งเสริมการตลาดที่ดีนั้นเนี่ย เราจะใช้แนวทางเดียวแนวทางหนึ่งไม่ได้ เราต้องใช้เขาเรียกว่า integrated ก็คือการบูรณาการ เมื่อก่อนที่จะเข้าชั้นเรียนได้คุยกับธีรวัตรเรื่องโปรโมชั่นของ อินเทอร์เน็ต แน่นอนแหละ ในยุคโควิดเนี่ยชัดเจนเลยคนใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นใช่ไหมธีรวัตร
ครับใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม จนเขาบอกว่าไอ้คนที่ปล่อยไวรัสเนี่ยเป็นบริษัทอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าใช่ไหมบริษัทที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจไอทีหรือเปล่าทำให้
<laughs> ไม่รู้ครับ ไม่
ทำให้ โตเต็มที่นะโตเต็มที่เลยถูกไหมฮะ นะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดเรื่องการติดตั้งใช่ไหมครับเรื่องการต่างๆ
ครับ
จุดประสงค์ในหน่วยนี้ก็คือเพื่อที่จะให้นักศึกษาได้รู้ส่วนผสมการตลาดในเรื่องส่งเสริมการตลาด เห็นไหมฮะในภาพ ช่องทางตั้งแต่การส่งสาร จนถึงการรับสารของการส่งเสริมการตลาด เพราะว่าในความหมายของการส่งเสริมการตลาดนั้นคือสื่อสารครับ เป็นการสื่อสารให้คนรู้สินค้าเรามากที่สุด นะครับ ทุกวันนี้คนก็ยังจดจำซื้อซื้ออะไรนะซื้อผงซักฟอกหน่อยแต่เอาแฟบ ใช่ไหมฮะจำได้ไหมฮะ
ครับ
ซื้อมาม่าซื้อมาหมี่เอามาม่านะใช่ไหม คือมันคนมันจดจำในตลาดว่าสินค้าที่เข้ามาครั้งแรกคืออะไร
ครับ
นะครับ เรื่องของการส่งเสริมการตลาดส่งการสื่อสารการตลาดที่เป็นแบบผสมผสานภาษาอังกฤษเรียกว่า ไอ เอ็ม ซี ย่อมาจาก Integrated Marketing Communication การสื่อสารการตลาดแบบผสมผสานเนี่ย ก็คือไม่ได้ใช้สื่อสารการตลาดอย่างเดียว พูดง่ายๆคือไม่ได้ใช้โปรโมชั่นตัวเดียว ใช้หลายโปรโมชั่นเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องในการทำธุรกิจ แล้วเราก็จะเห็นภาพนะครับ หลายธุรกิจเนี่ย มีการสื่อสารการตลาด หลายรูปแบบมากนะครับ ปัจจุบัน มีกลยุทธ์ที่เขาใช้กัน ในส่วนผสมทางการส่งเสริมการตลาดฟังให้ดีนะฮะ กลยุทธ์ในการส่งเสริมการตลาด เราเรียกว่า promotion mix จำได้ไหมที่อาจารย์บอกว่า product price place promotion ใช่ไหม อันเนี้ยเราเรียกว่า
ครับ
marketing mix ไปดีนะฮะ product price place promotion หรือเราเรียกว่า สี่ พี ตัวนั้นเนี่ยเราเรียกว่า marketing mix ภาษาไทยเรียกว่าส่วนผสมทางการตลาด แต่พอเราบทนี้เรากำลังพูดถึงโปรโมชั่น ตัวที่สี่ตัวสุดท้ายถูกไหมครับ เราจะต้องรู้เรื่องของ promotion mix โอเคเข้าใจนะ promotion mix เนี่ย มันก็คือกลยุทธ์ ที่ว่าด้วยการส่งเสริมการตลาด โดย มีดังนี้นะครับ หนึ่งคือการโฆษณา ภาษาอังกฤษเรียกว่า advertising สองการประชาสัมพันธ์ public relation อาจารย์มีคำถามจากลูกศิษย์อาจารย์ว่า โฆษณากับประชาสัมพันธ์ต่างกันยังไงธีรวัตร
โฆษณาเป็นการ ยังไงดีโฆษณาหมายถึงการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการสินค้าและบริการครับ
อ่า นะครับแล้วประชาสัมพันธ์นะครับ
ผ่านสื่อโฆษณา ครับการประชาสัมพันธ์ถึงการสื่อสารข้อมูลข่าวสารที่ไม่เกี่ยวกับสินค้าบริการความคิด
อืม
เป็นการสื่อสาร เพื่อเสริมสร้างความรู้ความสัมพันธ์ในองค์กรครับ
อาจารย์เสริมให้นะครับก็ไม่ได้ถูกทั้งหมดแต่ว่าก็ถูกถูกประเด็น การโฆษณาเนี่ยคือการสื่อสารข้อมูล ที่เป็นสินค้าหรือบริการของเราผ่านแนวคิด และผ่านสื่อโฆษณา และหวังผล ในการสนับสนุนใช่ไหมใช่หวังผลใช่ไหม
ครับ
ให้คนไปซื้อถูกไหมฮะเช่น สาม บี บี มีโปรโมชั่นดีๆก็คือจากเดิมหกร้อยลดเหลือห้าร้อยในช่วงนี้โควิด เฮ้ยช่วงนี้ลดราคาตั้งร้อยหนึ่ง หวังผลไหมหวังผล
ครับ
แต่การประชาสัมพันธ์
ครับผม
ส่วนมากจะเป็นการให้ข้อมูลข่าวสาร ที่อาจจะไม่เกี่ยวกับสินค้าแต่อาจจะเป็นเรื่องของการบริการ โดยส่วนมากการประชาสัมพันธ์จะใช้กับภาครัฐ และเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างภาคประชาชนกับภาครัฐเช่น กรมประชาสัมพันธ์มีหน้าที่สื่อสารข้อมูลให้คน ไหมฮะ มีกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า ให้ทุกคนไปฉีดวัคซีนนะ โดยประชาสัมพันธ์ออกไป แต่คนจะไปไม่ไปก็แล้วแต่คนแต่ละคนใช่ไหมฮะ แสดงว่าการประชาสัมพันธ์ไม่ได้หวังผลถูกไหมฮะ แต่การโฆษณาหวังผลไหม หวังผล
ลองผลครับ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นการประชาสัมพันธ์เนี่ย ก็โดยส่วนมากเขาจะใช้คำนี้กับภาครัฐ แต่การโฆษณาเนี่ยจะใช้กับภาคเอกชน แต่ปัจจุบันทั้งภาครัฐและภาคเอกชนก็ใช้เหมือนกันแล้ว ถูกไหมฮะ นะครับ ตัวที่สามเราเรียกว่า sales promotion sales promotion นี่ก็คือการส่งเสริมการขาย ก็คือการที่จูงใจให้ลูกค้ามาซื้อสินค้าในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ช่วงนี้โควิด ถูกไหมฮะ โควิดคนอยู่บ้าน ถูกไหมฮะ แน่นอนบริษัทที่กำลังมีส่วนแบ่งตลาดสูงก็คือขนส่งใช่ไหม โลจิสติกใช่ไหมนะครับ
ครับ
เนี่ย sales promotion เนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ย ถ้าคุณมาใช้บริการตอนนี้ในช่วงเวลานี้นะครับ คุณอาจจะมีส่วนลดนะครับ เพราะว่าแทนที่จะมากินมามาซื้อที่ร้านหรือไปที่ร้านก็ใช้รถในการส่งสินค้า แต่ว่าบริษัทส่งสินค้าก็จะมีการ sales promotion ก็คือว่าคุณอาจจะมีการระบบการช่วยเหลือสมาชิกกรณีที่เขาอยู่บ้าน ตัวที่สี่นะครับ ตัวการขายโดยใช้พนักงานภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า personal selling พูดง่ายๆคือเซลล์ ผมเข้าใจว่า สาม บี บี มีเซลล์ขายไหม
มีครับ
มีครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกว่าเซลล์นะ บางทีมาเรียกว่าอะไรนะ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการขายใช่ไหม ไม่ว่า
ครับ
ขายใช่ไหม หรือ พี ซี ถูกไหมฮะ พี ซี จริงๆ พี ซี มันก็คือเซลล์อะแหละ ถูกไหมฮะ แต่เป็นเซลล์ที่มีความรู้เรื่องสินค้าใช่ไหมครับ นั้นๆ แล้วตัวที่ห้าคือ direct marketing คือการตลาดทางตรง ตัวนี้เนี่ยใช้มากในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ ในอดีตเราคิดว่าสื่อทีวีนี่ดีสุดละ โทรทัศน์เนี่ย แต่ปัจจุบันอินเทอร์เน็ตดีกว่า ถูกไหมฮะ เพราะว่าดูย้อนหลังได้ใช่ไหม
ครับ
ถูกไหม
ได้ครับ
เราคิดว่าสมัยก่อนหนังสือพิมพ์ดีสุดแล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นไงล่ะ อีบุ๊ก อีเมล นะครับ อินเทอร์เน็ตดีกว่าเยอะเลยนะครับ ประหยัดกว่า หนังสือพิมพ์เนี่ยดีไม่ดีต่อไปอาจจะไม่มีในตลาดละใช่ไหมตอนนี้ก็ไม่มีละ คนไม่ค่อยอ่านกันละนะครับ ไปรษณีย์เนี่ยก็มีการปรับตัวเยอะนะนะครับ การตลาดทางตรงคือการสื่อสารทางตรงให้คนรู้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแนวคิดของส่งเสริมตลาดอาจารย์จึงใช้กลยุทธ์หนึ่ง ออกมาก็คือหนึ่งกลยุทธ์ผลัก หรือว่า push strategy ตัวโมเดลตัวแรกเห็นไหม คือการส่งเสริมคือการผลักสินค้าจากผู้ผลิตไปยังผู้ค้าส่งและไปยังผู้ค้าปลีกผลักออกไปให้คนซื้อโดยใช้กระบวนการส่งเสริมการตลาด นะครับเช่นเบียร์ช้างนะครับเบียร์ช้างช่วงหนึ่งนะครับเบียร์ช้างบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณซื้อกับผมเนี่ยสี่คนร้อย ถูกไหมฮะ ผลักสินค้าออกไปโดยใช้ราคาเป็นตัวจูงใจคนก็ซื้อสินค้านั้น กลยุทธ์ที่สอง กลยุทธ์ดึง เรียกว่า pull strategy pull เนี่ยก็คือการที่ให้ผู้บริโภคจูงใจให้ผู้บริโภคเข้ามาซื้อ นะครับเช่น คุณซื้อ อิชิตันนะครับเปิดฝาอิชิตันได้อะไรได้ทองคำได้รถ คนก็จูงใจมาซื้ออันนี้คือผลัก ดึงให้คนมาซื้อดึงให้คนเข้ามาซื้อสินค้าให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ push กับกลยุทธ์ pull strategy นะครับจึงเป็นที่มาของ การส่งเสริมการตลาดตัวหนึ่ง วงจร ชีวิตผลิตภัณฑ์ของสินค้า นักศึกษาเห็นนะครับ ตัวข้างบนสุดเห็นเห็นเมาส์อาจารย์ไหมที่อาจารย์กำลังคลิกอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเติบโตเต็มที่ สินค้ามันจะขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อเข้าสู่ตลาดการโฆษณาการส่งเสริมการขาย การ direct marketing เข้ามาแต่เมื่อสินค้าจะลงไปสู่ระดับล่างเนี่ย ธีรวัฒน์บนจออาจารย์ เราจะทำยังไงให้สินค้ามันหยุดบนตลาดต่อไปให้เรื่อยๆ มีคำถามทำยังไงให้สินค้าไม่ตกลงไปข้างล่าง ยอดขายนะ คำตอบก็คือ ให้คุณใช้ โปรโมชั่น ถูกไหมฮะโปรโมชั่นคือโฆษณา การโฆษณาเนี่ย หรือการโปรโมชั่นเนี่ยทำให้คนเนี่ย ซื้อสินค้าเราสินค้าเราก็ค้างในตลาดสูงขึ้น สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อยู่นานที่สุดไม่ใช่สูงขึ้นเรื่อยอยู่นานที่สุด นะครับอยู่นานที่สุดนะครับ ให้สินค้าอยู่นานที่สุด ในปัจจุบันในอดีตเนี่ยเราคิดว่าหนังสือพิมพ์เนี่ย ดีสุดแล้ว นะครับ มุกดาหารนิวเนี่ยทุกคนเคยเห็นนะแต่อาจารย์เนี่ยแต่งตำราครั้งแรกมีมุกดาหารนิวเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ปัจจุบันเนี่ย นะครับมีการส่งเสริมตลาดมากมายนี่เป็นการจัดอีเวนต์ใหญ่ๆนะครับนี่ฮะอันนี้เป็น โอ ท็อป City นะฮะอีเวนต์ใหญ่ๆนะครับให้เห็น โอ ท็อป มีการประชาสัมพันธ์นะครับ เพราะฉะนั้น การส่งเสริมการตลาดนะครับก็คือการที่เราช่วยให้สินค้า ออกไปสู่ตลาด โดยใช้ promotion mix ถูกไหมฮะ promotion mix มีโฆษณา advertising ประชาสัมพันธ์ public relation มีส่งเสริมการขายหรือ sales promotion มีตลาดทางตรงหรือ direct marketing และมีกลยุทธ์ผลักกับกลยุทธ์ดึง เห็นนะ นะครับ อันนี้ก็คือในหน่วยที่สิบที่อาจารย์จะ นำเสนอในวันนี้นะครับ มีใครสงสัยในประเด็นนี้ไหม นะครับ ถ้าไม่มีนะครับ อาจารย์ขออนุญาตไป สู่นะครับ บทสรุปของ